อันนี้ก็คือวัดร่องขุ่นครับ เดี๋ยวเรามาแยกซ้ายตรงหน้าวัดร่องขุ่นตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยฝนตก ฝนตกไปเมื่อกี้นี่ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านหน้าวัดร่องขุ่นครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแวะเที่ยวก่อนได้เลยนะครับ แวะเที่ยวที่วัดร่องขุ่นก่อนนะครับ นี่คือวัดร่องขุ่นนะ หน้าวัดเลย ตรงวิหารขาวเลยละครับ ไม่ต้องห่วงที่จอดรถครับเขามีเยอะนะครับ ทางวัดมีที่จอดรถเยอะหลายที่ด้วยนะครับ ตอนนี้มีไฟแดงแล้วนะครับ ที่วัดร่องขุ่นนี่นะ น้ำตกขุนกร19นะครับ น้ำตกขุนกรเนี่ย ถ้าเราไปถึงสามแยกไฟแดงข้างหน้านะครับ ถ้าเราจะไปน้ำตกขุนกรเราต้องแยกซ้ายนะครับ ถ้าเราจะไปไร่บุญรอดนะครับ เราต้องแยกขวานะครับ เดี๋ยวไปดู โอ้ ตกไปเมื่อกี้นี่เองเนี่ยฝนน่ะ <laughs> เออเนาะนี่ข้างหน้าเราเป็นหม่นๆเนี่ย ฝนอยู่ครับเนี่ย ตอนข้างหน้านี่นะ ฝนแบบนี้ก็ดีครับ มันไม่ร้อนนะครับผม ตกก็ไม่หนักเท่าไหร่อ่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็แดดออกก็ร้อนปุ๊บเลยครับ ร้อนก็ร้อนมากเกินนะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับ ชอบหน้าไหนมากกว่ากัน <laughs> ชอบหน้าฝนหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะครับ ผมนี่ชอบหน้าหนาวนะ <laughs> จริง หน้าฝนผมว่าก็ไม่น่ามีใครจะชอบหรอกครับ แต่ถ้า ไม่มีหน้าฝนเลยก็ไม่ได้เนาะ ถึงเวลาเขาก็ต้องตก ก็ตามธรรมชาติครับผม เริ่มละ เริ่มลงเม็ดเยอะละ <laughs> โอ้โห ช่วงนี้ก็ขับรถระวังหน่อยนะครับ ช่วงก่อนที่จะถึงไฟสามแยกไฟแดงเนี่ยนะ มันจะมีเป็นทางโค้งประมาณ 2-3 โค้งนะครับ ระวังหน่อยนะ โอ้ดูถนนดิเลี่ยมแล้ว <laughs> เชียงรายนี่ ฝนไม่ตกหนักมาหลายวันแล้วนะครับ ประมาณสัก อาทิตย์ได้แล้วมั้ง นะ อันนี้ก็ยังถือว่าตกไม่หนักนะครับ ยังตกธรรมดาธรรมดา The White House Boutique นะครับเลี้ยวซ้าย โรงแรม นะ เคยผ่านครับ วัดสวนดอก ตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นี่ครับ มีป้ายบอกไปดงบะดะเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองเชียงรายเลี้ยวขวาครับบ่อน้ำทิพย์ บ่อน้ำทิพย์น่าจะอยู่บนดอยช้างนู่นนะ นี่ครับเรามาเจอสามแยกไฟแดงครับผม นี่ครับถ้าใครจะไปน้ำตกขุนกรณ์นะครับให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเลี้ยวขวาไปไร่บุญรอดแล้วก็เข้าเมืองเชียงรายครับผม รอแป๊บ ไฟแดง แยกตรงนี้แยกสวนดอกเนี่ยโอ้ย แยกไฟแดงสวนดอกนะ ผ่านบ่อยเหลือเกินแต่ไม่เคยอ่านชื่อสักที นี่ไม่ใช่ทางเราอีกเหรอ อ๋อทางโน้นทางตรงก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถไปยังเข้าไปยังไร่บุญรอดนะครับ เข้าไปแถวแถว รูปปั้นสิงห์ครับ ขับวนรูปปั้นสิงห์ออกมานะครับผม เดี๋ยวพาไปชมวิวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ออกนะครับ ไม่รู้ว่าตรงช่วงนั้นนะฝนตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไฟแดงนานจังเลยอ้าวไปครับ ทีเราแล้วเราไป เลยไฟแดงมามีปั๊มปตท.อยู่ฝั่งขวามือครับผม ตกตลอดสายอยู่นะฝนเนี่ย ข้างบนก็ดูสว่างแล้วนะ เมฆก้อนไหนมันตกอยู่เนี่ย ไร่บุญรอดก็ไม่ไกลจากไฟแดงเท่าไหร่นะครับประมาณสัก3 โลหรือไม่ก็อาจจะไม่ถึง3 โลนะครับ ก็จะถึงไร่บุญรอดอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยครับ นิดเดียว เดี๋ยวเราขับไปวนรูปปั้นสิงห์สักแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับไร่บุญรอดนะครับ ก็ วัดร่องขุ่น มาไร่บุญรอดก็สรุปแล้วก็ประมาณ6 กิโลครับผม เนี่ย เราไป วน รูปปั้นสิงห์แป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ ข้างในจะเป็นสวนชานะครับมี ร้านอาหารภูพิลมนะครับ แล้วมีโหนสลิงด้านในนะครับ แต่วันนี้เราเข้าไปไม่ถึงนะเรามาเข้ามาถึงตรงนี้นะครับถึง รูปปั้นสิงห์แล้วก็จะวนออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะจบคลิปแนะนำนะครับ การเดินทางจากวัดร่องขุ่นนะครับมาถึงไร่บุญรอดเนี่ย ไว้ที่ ตรงนี้ครับจุดตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปที่ ไร่บุญรอดนะครับ บรรยากาศ ไม่มีใครสักคนเพราะว่าฝนมันตกครับผม <laughs> ไม่มีใครมาถ่ายรูปกับตัวสิงห์นะ เพราะว่าฝนตกอยู่ นะ ตอนเย็นๆคนเยอะนะครับก็ออกมาถ่ายรูปกับสิงห์ตัวนี้นะ แล้วก็คนเชียงรายเขาก็จะมาออกกำลังกายกันเยอะครับ ขี่จักรยานบ้างวิ่งบ้างเดินบ้างเนาะ นะฮะ เข้าแล้วก็ออกตรงนี้นะครับผม ข้างหน้าก็มีทุกอย่างครับมีร้านอาหาร ร้านกับข้าวมี เลยไปนิดก็จะเป็นตลาดประตูล้อครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตลาดตอนเย็น ของกินก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เยอะกว่าของกินก็คือผักครับ <laughs> ผักเยอะมาก นี่ครับตลาดประตูล้อนะครับ โอ้ไส้กรอก โอเคนะครับก็จบคลิป กันตรงนี้นะครับผม ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MR.DRIVER ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปรีวิวถนนเส้นต่างๆนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ